สวัสดีจ้า วันนี้ทำแกงส้มผักรวม ใส่ปลา ปลาหมึกไก่อะปลาของที่เนี่ยเขาเรียกปลาอะไรนะ นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้แหละ ปลาของสวีเดนสีขาว ซื้อมา น่าจะเป็นปลา ตู้ มาดูกระดาษ กระดาษตู้ไหนใช่ไหม แกงส้มนะคะ แกงส้ม นี่เป็นปลาแบบนี้นะคะ นี่ซื้อมา ของปลาแบบนี้ มีแต่เนื้อไม่มีก้างแม่นาก็เลยมาต้มโขลกแกง พริกแกงก็มีขายร้านโลโบพริกแกงส้มนะคะ ก็เมื่อวานไปร้านไทยร้านเพื่อนมาไพลิน อาเซียนฟู้ดร้านเจแอมได้ฟักมา1 โลครึ่งลูก ลูกหนึ่งต้อง2 โลเนี่ย แล้วก็วันนั้นไปซื้อปลาสลิดแต่มีไข่ด้วยก็เลยเลาะเอาไข่ออกแต่ปลาทอดไปแล้ว ก็แกงส้มใส่ มะละกอฝอย แล้วก็ฟัก หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ซื้อแตงโมมาลูกนึง ก็เลยเอาตรงช่วงของ ใต้ไอ้แดงๆของแตงโมน่ะเหมือนเปลือกแตงโมน่ะเอามาใส่ อยากกิน แล้วก็ลองเอาเห็ดนางฟ้าใส่ลงไปหน่อยเดี๋ยวก่อนหาเห็ดก่อนเห็ดอยู่ไหน วันนี้แม่นาทำแกงส้ม จะลองดูว่าแกงส้มเห็ดได้ไหม ก็เลยเอาเห็ดใส่ลงไปหน่อยนึงนะ จะชิมดูครั้งแรกเหมือนกันที่ลองเอาเห็ดใส่ แต่ไข่ปลาน่ากินมากเลยเนี่ย ไข่ปลาสลิด คิดถึงเมืองไทยจังเลยไข่ปลาสลิด อันนี้อะไรเขียวๆของมันไม่รู้แหละ นี่ไข่ปลาสลิด น่ากินมิจ้าแกงส้ม เมื่อวานไปได้ผักมาเยอะแยะเลยนี่เห็ดเขาคนเวียดนามมั้งเพาะ แล้วก็มาส่งให้ร้านแจมเขาดูสิ ใหญ่ไหม แล้วแม่นาก็ไปซื้อไก่เหนียวมา3 ตัว แช่น้ำอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็เลาะเอาแต่เนื้อกระดูกแยกกัน เอาไว้ต้มยำเห็ดนี่เลาะไว้แล้ว ได้มะระมาด้วย เขาปลูกผักเก่งมากเลย วานซื้อไปหมดไปเยอะแยะ ไปทีก็หมดเยอะแยะ แต่ไม่ต้องบอกนะคะหมดเท่าไหร่ อายอายอายเยอะมาก นี่มะระ มะระเขานี่ก็ถูกนะ60 โครน ก็ตั้ง4 ลูกเนี่ยโลนึง ดูดิ สวยด้วยซื้อมาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะลอง กินแกงส้ม ผักรวมกัน อันนี้เดี๋ยวก็จะทอดแช่ น้ำปลา ก็จะทอดน้ำปลา ให้ออกเค็มๆหน่อยก็จะได้กินกับแกงส้มเดี๋ยวดูก่อน นะถ้ามีเวลา ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ทำ เอาแช่ตู้เย็นไว้ต่อพรุ่งนี้ค่อยทำวันนี้เหนื่อยละ สองทุ่มครึ่ง วันนี้ไปขายของมาขายไม่ดีเลยขายของเก่าแล้วปิด ขายไม่ดีเลยเดี๋ยวมาดูหน้าตาแกงส้มแกงส้มกินวันนี้ยังไม่อร่อยนะจ๊ะขอบอกแกงส้มต้องอุ่นหลายๆวันถึงจะอร่อยพรุ่งนี้กำลังดีกำลังอร่อยนิดๆวันสองวันสามจะอร่อยมากกว่านี้ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะแกงส้มผักรวมไข่ปลาสลิดค่ะบ๊ายบายค่ะ